ตอนนี้นะคะเราก็มาที่สำนักงานประมงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็จะมาซื้อปลา แม่จะซื้อปลานิล ไม่ใช่สิแม่อยากได้ปลาดุกไปไปปล่อยไปเลี้ยง นี่ค่ะ ก็จะมีอยู่ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ ก็มาดูจะเป็น ปลาดุกบิ๊กอุย แม่อยากได้ปลาดุก ก็จะมีหลายอย่างนะคะ มีปลาตะเพียน ปลานิล นี่ค่ะ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาใน
ถุงห้าสิบตัวร้อย แม่จะโอนเลย
แม่อยากได้ปลาดุก เออ มันก็เอาปลาดุกแหละ เนี่ยค่ะ ปลาก็คือจะเป็นถุงละหนึ่งร้อยบาททุกรุ่นทุก ทุกปลาเลยนะคะ แต่ว่าจำนวนตัวเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ปลา นี่ค่ะ มีตามนี้เลย วันนี้เราก็ได้เป็นปลาดุกสองถุง ก็ถุงนึงก็ถ้าเป็นปลาดุกก็ถุงละห้าสิบตัวค่ะ สองถุงก็ร้อยตัวก็สองร้อยบาท นี่ค่ะ ก็จะมีปลาอื่นแล้วก็จะมีเจ้าอื่นนะคะ เราอยากได้ปลาอะไรเราก็สามารถที่จะสอบถามได้ หนึ่งร้อยบาททุกถุงค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมี ปลานิลจิตรดา ปลาตะเพียน ปลาใน มีปลาดุก นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากได้พันธุ์ปลาไปเลี้ยงนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ เอ่อ สำนักงานประมงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาดุกบิ๊กอุย ถุงละหนึ่งร้อยบาทสองถุงค่ะ ถุงหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณห้าสิบตัว เดี๋ยวเราเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ นี่นะคะก็คือตรงส่วนของปากโอ่งที่เมื่อวานเราตัดออกมาเนี่ยค่ะ แม่ก็เอามาวางไว้ตรงนี้หนึ่งอัน ตรงนี้อีกหนึ่งอัน เป็นสองอัน ก็แกบอกว่าเดี๋ยวจะเอาดินมาเท แล้วก็จะเป็นปลูกผงปลูกผักอะไรสวนครัวอะไรก็ว่าไป ส่วนด้านนี้นะคะ ก็เลี้ยงหอย แกเอามาลงแล้ว อันนี้น่าจะเป็นหอยอะไรเอ่ย น่าจะเป็นหอยขม ด้านนี้ก็คือยังว่างอยู่ กะว่าจะเอาปลาดุกมาเลี้ยงค่ะ ส่วนโอ่งนี้ก็คือ โอ่งนี้มันจะเป็นโอ่งที่ต่อจาก นี่ รางน้ำ ต่อจากรางน้ำก็คือเวลาตกมามันจะ กระเด็นออกมาก็คือยังไม่ตัดปล่อยให้มันรอไว้รองน้ำ ส่วนอันนี้ อันนี้จะเป็นหอยปังค่ะ หอยปังหรือเขาเรียกว่าหอยโข่งอ่ะ ด้านนี้นะคะ นี่ อันนี้ ด้านนี้น่าจะเป็นหอยเชอรี่ เยอะมาก เนี่ย นี่ค่ะ เยอะมาก เยอะจริงๆ นี่เพิ่งเริ่มเลี้ยง นี่ นี่ เดี๋ยวเรารอแม่ก่อน เราซื้อปลามาแล้ว เดี๋ยวเราเอาปลามาปล่อย
ไปท่านซื้อท่านขายเขาเด้อ ไปปล่อยลงไป เป่าใหญ่เป่าโตเด้อเอาไป นี่สายตรงนั้นมาปล่อย
บ่ได้เตียนหยังนะ
เฮ้ย
เว้ยขึ้นหน่อยเถอะ
ก็น้อยเนาะห้าสิบตัว
ร้อยสิบสองตัวอันนึงก็
อือพูละร้อยกว่าบาทก็พอ โอ้ยพูละ เออร้อยกว่าบาทนี่ล่ะ
เออใหญ่ เฝ้าใหญ่เฝ้านั่น
ตอนนี้ก็ปล่อยลงไปแล้วนะคะ ปลาดุก จำนวนหนึ่งร้อยตัว ปลาดุกบิ๊กอุยที่เราไปซื้อมาจากกรมประมงเมื่อเมื่อเช้า เนี่ยค่ะ อยู่ในอ่าง ตอนนี้กำลังเติมน้ำให้มันอยู่ แล้วเดี๋ยวก็จะหาพวกจอกพวกสไลด์อะไรมาลงไว้ให้ อาหารปลาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารปลาดุกเล็กกิโลละยี่สิบห้าบาทค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่เราเลี้ยงไปแล้วเนี่ย ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ปลาจะตัวโตขนาดไหน นี่ นี่คือ เราเอามาลงวันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เรามาดูว่ามันจะตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่า